ทำหน้าที่นะครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ ผมก็ทำหน้าที่ นะ เป็นนักดนตรีนะครับ แกะเพลงนะครับ ต่อไปครับกล้องขาสั่นไปหน่อยนะครับ แกะเพลงเพื่อจะไปสร้างความบันเทิง ให้กับ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะในช่วงเทศกาลออกพรรษา เป็น สายบันเทิงนะครับ สายบันเทิงนะครับ สายครีเอเตอร์ก็เป็นนะครับนะ ก็ได้เครื่องมือมามาหมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ปลดล็อกนะปลดล็อกเป็นบางเครื่องมือนะครับ แถมติดเหลืองอีกต่างหากนะครับ ติดมาสองเกือบสามเดือนแล้วนะสองเดือนกว่า นะครับ แต่ระบบระบบก็ลบให้นะ ลบเป็นสแปมลบให้ไปแล้ว แต่ว่ายังติดเหลืองอยู่ ระบบก็แจ้งบอกว่า สามารถสร้างรายได้ ยัง ยังได้อยู่ แต่ว่า โล่เหลืองไม่หาย แต่ว่ายังสร้างรายได้ได้ ก็เหมือนว่าลงคลิปอะไรไปเนี่ยไม่ค่อยเปิดการมองเห็น เปิดก็อาจจะอาจจะไม่มาก หรือบางทีไม่เปิดเลย บางคลิปผมลงไป หลายชั่วโมงนะครับ มีการรับชมแค่ ไม่ถึงสิบครั้งก็มีนะครับ แต่ก่อนที่ยังไม่ติดเหลืองนะครับ ลงไป ชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมง ก็ค่อนข้างจะเยอะนะยอดการรับชมยอดวิวอะไรนะถึงไม่ถึงพันแต่ว่าก็เยอะนะเยอะกว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ตั้งแต่ติดเหลืองมานี่โอ้นะครับ มีผลเลยนะครับ นะก็ ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ ถ้าไม่ติดเหลืองเลยจะเป็นการดีที่สุดนะ หรือถ้าไม่ผิดกฎเลยนะครับ ยังดีที่ ระบบไม่ยึดเครื่องมือไปนะครับ อาจจะไม่ค่อยผิดมากมายนะครับ ก็เลย ให้เหลืองมานะ ทุกท่านที่ ผ่านการสร้างรายได้จากเครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ได้การตั้งค่าก็ดีใจด้วยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ไปจ่ายรายได้อยู่ ที่เดียวรวมที่เดียวเลยนะครับ หลายคนงงหลายคนสับสนนะครับ ไอ้นนไอ้นี่ก็จะเลิกไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ ไม่ได้ จริงๆได้หมดนะครับ แต่ระบบ เขาจะไปจ่ายอยู่ที่เดียวนะครับ การสร้างรายได้จากเนื้อหารวมที่เดียวเลยนะครับ ครีเอเตอร์ก็มีหน้าที่สร้างสรรค์ผลงานให้ดีเท่านั้นเองนะครับ ทำคอนเทนต์ให้ดี คือทำไงก็ได้ทำให้ผลงานดีนะ จะแนวตลกแนว แบ่งปันอะไรก็ได้นะครับให้ผลงานเราดีอย่างเดียว นะครับ ระบบก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะ ครีเอเตอร์ก็ต้องปรับไปเรื่อยนะ การสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ ก็เหมือนว่าเราก็ต้องพัฒนา ไปตามระบบนะครับ เป็นครีเอเตอร์ที่ต้องพัฒนานะครับ เหมือนการเล่นดนตรีนี่แหละครับก็ต้องพัฒนานะครับจะไปย่ำอยู่กับที่ก็ไม่ได้นะครับ จะไปเล่นอยู่เพลงเดียวก็ไม่ได้มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกันสร้างคอนเทนต์นะ ผมก็ พยายามเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยนะครับนะ ทุ่งนาบ้าง เล่นกีตาร์บ้างอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เหมือนว่า เรายังค้นหาตัวเองไม่เจอนะครับ มันก็เหมือนการร้องเพลงนะครับ นักร้องบางคนเนี่ยร้องเพลงมา จน เหมือนจะ อายุเกือบจะมากแล้วถึงมาเจอตัวเองนะครับทำคลิปไปเรื่อยจนกว่าจะค้นหาตัวเองเจอนะครับสร้างตัวตนให้ได้ในโลกออนไลน์นะครับ บางทีก็งงตัวเองเหมือนกันนะเอ๊ะตัวตัวเองเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ตัวตนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก็เหมือนว่าบางที ตัวตนเรา เราเป็นอย่างนี้ แต่คอนเทนต์เรามันไม่ได้ ระบบจึงไม่เชิญนะครับ ก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับโอ้คลิปยาวมากนะครับ